นี่ครับมาชิมไวน์จากเพชรบูรณ์เหมือนกันครับ
คือหยังแปลกๆว่าส่วน เบาก็น่า
แต่ความหมายคือเราโทรบ้านเฮา
อร่อยเหมือนเดิมไหมแกงหน่อไม้เปล่า
นี่ครับไวน์
เหมือนวันนั้นไหมแกงหน่อไม้
เดี๋ยวลองชิมไวน์เบิ่งครับมื้อนี้เดี๋ยวกินเที่ยว
กิ่งนึงแต่มันกิ่งไม่เหมือนกันแต่มันอร่อย กินไม่เหมือนกัน ตรงนั้นเลยอีกกิ่งนึง
เอาแก้วแตกตัวนี้ว่าน
เอาทิมเอาทิม ไปเอาทิมเอาแก้วนี้เอาทิมเอาแก้วนี้มา
ครับแก้ว เอาแองเก็บไว้เก็บไว้ที่ข้างล่าง
ใส่กระสอบ
นี่ครับขอชิมไวน์มาจากเพชรบูรณ์ครับไทยแลนด์
จะใช่แล้ว
ว้าว นี่ครับเบิ่งนะครับหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
กินไว้เลยไว้
เดี๋ยวขอชิมไวน์ก่อนครับ
พอไม่กิน
อย่าลืมทอดปลาด้วย
ไว้100เดียวก็ไว้800ไว้1,000ซ้ำนั่น
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
จัก มันเมาบ่อยซื้อไหม
เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวลองชิมก่อนครับ
ชิมซะก่อน มันก็ซ้ำเราทั่วบ้านเฮาล่ะ
ก็สูตรเดียวกันเนาะ
แม่นเลยว่ะรสชาติกินขึ้นเหล่าโท่เลยว่ะ
บ่เห็นว่าไหวเห็นว่าสนั่นกินไหวคนละแสนโอ้เงินไหล
รสชาติมันแตกต่างจากเหล่าโท่บ้านเฮาเลยตัวนี้
อันเดียวกัน
อ๋อแช่เย็นไว้ครับพอได้อยู่พอได้อยู่ครับ แซ่บๆนี่ครับมีเมล็ดทานตะวันครับวันนี้แต่ว่าอันนี้ต้องเกรดดีอยู่แล้วนี่ผมว่านี่ พี่เปา ขออนุญาตแนะนำอันนี้นะครับนี่พี่เปาซื้อมา
อันนี้ก็เรียกว่าอะไรเมืองไทยเรียกว่าอะไรว่าไม่รู้เลย
เมล็ดทานตะวัน
เมล็ดทานตะวันครับ ซองเท่าไหร่ครับนี่
ไม่รู้ ซื้ออะไรอย่างไม่รู้ราคาซื้อเหล้าซื้ออะไรอะไรอย่าง
แ
แต่ของดัง
ไม่รู้ราคา
กะชิมให้ผมชิมนะแกะก่อน
แต่ของดังเขาอยู่ที่ลพบุรี
ครับผม
กะแล้วกะแล้ว
แกะแล้วบอก
เดี๋ยวเราบอก
งะออกงะ
กะแล้วเอองั้นเอาก็พอ
มันจะปิดอันตัวนั้นมันงะออก
โอ้มีซิปโอ้
เน
ซองรุ่นี่ดี
ชิงที่นี่ก็มี
โอ้ยบอกกัน
แกะเอาในถุงนะครับมันจะมีหูโอ้เป็นถุงแบบซิปแต่ว่าเป็นถุงกระดาษครับมีซิปล็อก ให้บ่ให้แห้งไว้
เซตันล็อก
ซิปทันล็อก ซุ้มนี่ถ้าถืออากาศแล้วมันสิเชือด
อืม
ครับ
เม่งละ5 บาท ไม่เอาเลย จ่ายเงินก่อนแล้วเลยเก่ง
อืม ขอบทุกเม็ด
ในนี้ทุกอย่างต้องคิดตังค์นะไม่คิดตังค์ไม่ได้
เฮ้
กินมั่วเลยตอนนี้
เมาแล้วครับยิงเขาบ้านพี่บอยตรงนี้ เราต้องมีเฮียเป๋ามานำครับขาดไม่ได้ สุดยอดครับ โอ้หอม บ่มีอันคิ้วๆคืออันห่อละ5 บาทบ้านเฮาเลยพี่แดงที่เมือง
หอมมันเป็นระดับของมันอยู่
หอม มันเป็นเกรดเลย
โอ้ยกับเมล็ด
เอาเขาจะกลับ
ของตัวนี้จะไปฝากลูกสาว
จะไปกับพ่อแล้ว
อืม
<laughs>
โอ้ยเราโทษขายบ่ออกแล้วพอเราหวงไม่ดูกิน
ไว้ครับไว้ไว้
เออไม่ เราโทษบ้านเฮาหั่นล่ะ
<laughs> สุดยอดไปไว้ชิม
อย่าง
แต่นำมาซื้อเอง
สุดยอดอีหลีบ่มีเม็ดที่คิวเลย
จาก
อย่าง
คือกินไหม
เม็ดทานตะวัน
หอมเลยไหม
สุดยอดหอมทุกเม็ด
หอมทุกเม็ด
ข้าวหอมอีอ่ะผมยอมเลย เกรดดี สุดยอดครับ
นี่นะ
มีซิปล็อกพร้อมไหมผมงงแบบ
เมล็ดทานตะวัน อ๋อ ภาษาอังกฤษอีกแล้วบาดนี้ โอ้ย
ไหนผมลองกันนะ สิถึงว่ารอบนี้